เอาละครับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปปลดล็อกแฟชั่นคทานะครับสำหรับใครที่เป็นสายแฟชั่นเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับโดยเฉพาะอาชีพที่ถือคทาได้อย่างเช่น Priest Wizard หรือว่าเสกอะไรแบบนี้นั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้แฟชั่นคทาที่เห็นอยู่ในหน้าปกคลิปนะครับผมนะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเดินทางมาที่ map Clock Tower ชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าคุณจะมี stamina หรือไม่มี stamina นะครับผมเราไม่ต้องมี stamina ก็สามารถมาฟาร์มได้นะครับผมอ่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยมัน drop จากทุกตัวเลยนะครับผมที่อยู่ใน map Clock Tower นะแต่ว่าตอนที่ผม drop เนี่ยผมก็ตีเจ้าตัวบาโทลี่เป็นหลักนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วก็พอ drop มาแล้วนะครับจะมีหน้าตาไอเทมเป็นแบบนี้ครับอ่าเห็นไหมครับอันนี้คือภาพที่ผม drop มานะครับมันจะชื่อไอเทมว่า Time Sand นะครับผมนะก็อัตรา drop ยากไหมสำหรับผมก็คิดว่ากลางๆแล้วกันนะครับเพราะผมก็ฟาร์มอยู่แบบวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับฟาร์มอยู่ประมาณสามวันก็ drop มานะครับตัวนี้นะเมื่อเราได้ไอเทมนี้มาแล้วให้เราเนี่ยทำการกดใช้ครับผมอ่าซึ่งตัวนี้เนี่ยผมก็ได้กดใช้ไปแล้วนะครับมันก็จะมี quest สีเขียวขึ้นมาที่ด้านขวาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะให้เราเนี่ยเดินไปทำ quest ครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมลุยพาเพื่อนๆไปทำ quest กันครับ ซึ่งตัว quest นะครับมันก็จะมาเริ่มที่ด้านบนของเมืองอัลเดบารันนั่นเองนะผมนะก็จะมีคุณลูดี้นะครับที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเล่าเรื่องราวบางอย่างให้เราฟังนะครับผมเราก็ทำตาม quest ปกติไปได้เลยนะครับอ่าเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยเดินทางไปที่พอนเทราครับ โอเคครับผมก็มาคุยกันต่อนะครับกับ เอ็น พี ซี ที่เป็นบาทหลวงนะครับที่อยู่ในพอนเทล่าเนาะแล้วก็มาคุยกับซิสเตอร์ต่อเลยนะครับผมนี่เสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะได้ EXP ด้วยนั่นเองนะครับผมอ่านิดหน่อยนะนิดหน่อยนะครับแล้วก็คุยต่อได้เลยครับ quest มันจะเป็น quest ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับเป็นเรื่องลึกลับแล้วก็นี่ครับให้เราเนี่ยทำการรวบรวมกุญแจหอนาฬิกาห้าอันนะครับซึ่งอันนี้คืออะไรครับตัวนี้เนี่ยก็คือขยะบอสนะครับที่ราคาค่อนข้างโหดนั่นเองนะครับถ้าคุณอยากได้คุณก็ต้องยอมจ่ายนะครับตัว Key of Clock Tower เนี้ยห้าอันครับผมเอาล่ะตอนนี้ผมก็ได้ทำการรวบรวมกุญแจ Key of Clock Tower มาแล้วห้าอันนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็ตกอยู่ที่อันละ หกแสนสี่หมื่น นั่นเองนะครับก็ สาม เอ็ม กว่าๆนะครับสามล้านกว่านะครับเราต้องเอามาให้ซิสเตอร์ก่อนเลยนะครับนี่มอบไปเลยครับห้าอันนะครับเรียบร้อยนะฮะแลกกับ EXP นิดหน่อยนะครับแล้วก็เขาก็ยังให้คุยต่อนะครับนี่ได้ Eden Coin ด้วยนะเออคุยต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่เรียบร้อยฮะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะพูดอะไรกับเราต่อก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้อ่านนะครับนี่ฮะเขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยเดินทางไปที่ Clock Tower ชั้นหนึ่งกันครับ โอเคครับ พอมาถึง Clock Tower ชั้นหนึ่งเราจะเจอกับเสาแบบนี้นะครับผมก็ให้เราทำ quest กันต่อไปเลยนะครับ แบบชิวๆก็ auto ตาม quest ครับง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ไปคุยกับตัวของรูดี้กันต่อนะครับ เขาจะให้เราแก้ไขปริศนานะครับผมตัวนี้กันนะฮะนี่ทำตามเบาะแสนะครับอ่ะพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยแก้ไขปริศนานะครับ ให้เราคุยกับตัวคันโยกนะครับผมให้เราตอบนะฮะเลขหนึ่งนะฮะนี่อันนี้อันแรกนะครับผมอ่ะปึ๊บอ่ะเรียบร้อยนะฮะ ปึ๊บอันแรกทั้งหมดสามอันนะครับ นี่อันแรกปึ๊บเรียบร้อยฮะนี่ quest ก็จะผ่านนั่นเองนะผมแล้วก็กลับไปคุยกับตัวของรูดี้ได้เลยนะครับก็จะได้ exp ต่อมานิดหน่อยแล้วก็ได้กล่องด้วยนะครับผมแล้วก็คุยต่อได้เลยครับมันก็จะให้เราเนี่ยคุยกับเสาครับแล้วก็ warp เราไปยังสถานที่ถัดไปครับตอนนี้เนี่ยเราจะเข้ามาอยู่ใน Secret Time Temple แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยเดินตาม quest ไปได้เลยนะครับแล้วก็ตีมอนตามที่เขาบอกได้เลยครับ พอเดิน quest มาเรื่อยๆนะครับก็จะมาถึงมอลล็อกนะครับผมแล้วเจ๊คนนี้นะครับเขาจะต้องการ Mustela Fruit นะครับห้าชิ้นนั่นเองนะครับเราก็ต้องทำการไปผสมหรือว่าไปซื้อจากตลาดครับซึ่งเจ้าตัว Mustela Fruit เนี่ยก็คือเจ้าดอกม่วงตัวนี้แหละครับราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน เลยนะถ้าห้าชิ้นเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณสองล้านห้านะครับผมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองเปิดกระเป๋าดูสักนิดนึงนะครับผมแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับในช่อง item ตรงนี้นะครับแล้วเจอตัวนี้ครับ Seed of Mustela นะครับผมถ้ามีตัวนี้นะอ่าให้เราเนี่ยเอาตัวนี้ไปผลิตเป็นดอกม่วงได้นะครับที่ด้านขวาของบอลนะมันจะประหยัดกว่านะครับผมเพราะว่าเรามีอยู่แล้วไงอ่าเผื่อบางคนไม่รู้นะครับไอตัว seed เนี่ยเราสามารถที่จะมาผลิตกับคุณลุงตรงนี้ได้เลยนะครับนี่คุณลุงตรงนี้เนี่ยเวลากดบวกมาปุ๊บนี่เห็นไหมจะมี Mustela Fruit อยู่พอกดผลิตปุ๊บเนี่ยมันจะใช้ seed ห้าเม็ดนะครับผมกับน้ำผึ้งหนึ่งขวดนะครับซึ่งน้ำผึ้งก็ราคาถูกๆอยู่แล้วประมาณ เก้าพัน นะครับอ่าแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ craft มาเลยครับห้าอันเนาะอ่าแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ผมคิดว่าราคามันก็นะใกล้เคียงกันนะครับผมอ่ะโอเคแล้วเราก็ไปส่งได้เลยครับ โอเคครับยื่นผลไม้ให้เขาไปเลยนะครับโดนไปอีกสองล้านห้านะเมื่อกี้กุญแจสามล้านและโดนตรงนี้อีกนะครับก็เป็นห้าล้านห้าแล้วนะ พอเดิน quest มาต่ออีกนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยส่ง Time Twister อีกห้าชิ้นครับเดี๋ยวผมขอไปเก็บมาก่อนครับ อ่ะตอนนี้ผมได้รวบรวม Time Twister มาแล้ว ห้า อันนะครับ ซึ่งณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยตกอันละ เจ็ดแสน นะครับผมก็ประมาณ สามล้านห้านะครับ รวมกับสิ่งที่เสียไปก่อนหน้านี้เนี่ย รวมๆก็ประมาณ สิบ ล้านแล้วนะ ค่าใช้จ่ายของการทำ quest เนี่ยนะครับผมอ่ะนี่ครับคุยเลยครับผมปั๊บมอบให้ไปเลยครับ เสร็จแล้วนะฮะก็จะเดิน quest ต่อไปเรื่อยๆเหมือนเดิมครับ อ่ะพอมาถึงตรงนี้นะครับให้เราตอบข้อสองนะครับข้อสามข้อสองอีกรอบนึงแล้วก็ข้อหนึ่งครับอ่าแค่นี้นะครับก็จะเป็นอันผ่าน quest ตรงนี้ครับแล้วก็เดิน quest ต่อได้เลยฮะ พอเดินมาต่อเรื่อยๆนะครับเขาก็จะขอของเราอีกแล้วนะครับไม่รู้จะเอาของเราไปถึงไหนนะครับเขาจะให้เราเนี่ยเอา Glitter Shell สองร้อย ชิ้นไปให้เขานั่นเองนะครับซึ่ง Glitter Shell ก็เป็นขยะทั่วไปครับตัวนี้นะครับราคาชิ้นละประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบนะเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับก็ตีไปว่าแสนนิดๆครับก็ส่งให้เขาไปเลยครับ นี่ครับสุดท้ายนี้เราก็เดิน quest มาจนถึงสิ้นสุดแล้วนะครับเราจะได้คาถา Shadow Sand มานั่นเองนะครับผมนี่อ่ะก็ค่าเสียหายเรานะครับประมาณ สิบ เอ็ม ได้นะครับผมแต่ว่าแลกมากับได้แฟชั่นสุดเท่ตัวนี้นะครับเราก็เอามาฝากสมุดเลยนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นบิวที่ถือคาถาก่อนแล้วกันนะเสร็จแล้วนะฮะนี่เรามาใส่ในแฟชั่นปั๊บปั๊บนี่เป็นไงคาถาแบบมีออร่านะฮะนี่ดูครับ ออร่าอลังการงานสร้างนะฮะนี่เป็นไงนี่คือคาถาของ Clock Tower Manager นะครับค่าเสียหายประมาณ สิบ ล้านแต่ว่านอกจากตัวคาถาแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับระหว่างทางการเดิน quest เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ในส่วนของพวก Eden Coin ด้วยนะครับเกือบพันเหรียญอยู่นะอ่าแล้วก็ได้พวกตัวของ exp base แล้วก็ job ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีกล่องแถมเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็ลองชั่งน้ำหนักดูละกันนะครับผมว่าเอ้ยไอเงิน สิบ เอ็ม เนี่ยเราจะเอามาทำเป็นแฟชั่นแบบนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าแฟชั่นตัวนี้มันก็จะถือได้แค่อาชีพที่ถือคาถาได้เนาะอย่างเช่นพวกพระวิชาเสกอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นแบบเอาใจสายแฟชั่นละกันนะฮะแต่ค่าเสียหายก็แพงนิดนึงนะฮะไม่ได้แบบเก่งอะไรขึ้นมากมายนะครับได้แค่ Eden Coin กลับมานั่นเองนะครับผมโอเคครับก็นี่ก็เป็นหนึ่งใน เควสลับนะครับของ Ragnarok M Classic เลยนะครับผมก็ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้กันนะครับและอยากให้ทำคลิปเทคนิคอะไรต่างๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ได้ทำคลิปของ game ROM Classic ต่อไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ